สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะมีรถมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือ Isuzu All New Blue Power นะคะ เครื่อง 1.9 DDI นะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ รถคันนี้ใหม่มาก ใหม่ทั้งด้านนอกและด้านในเลยลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำกับสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ค่ะ แบบนี้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่สวยๆเลยรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ นี่ล้อแม็กนะคะ เราก็จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแม็กเวล5ก้านนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะดิสเบรกก็มีมาให้นะคะ ลูกค้านี่ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็มาจัด ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ ส่วนกันสาดก็มีมาให้ทั้งหมด4ด้านเรียบร้อยเลย ส่วนที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยนะคะ ว่าจะ สวยแค่ไหน นี่ส่วนในตัวของด้านหลังนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ไฟก็ออกครบทุกดวงนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะ ออกตามปกตินะคะ นี่ที่สำคัญนะคะมี ค้ำท้ายมาให้ด้วยค้ำท้ายเป็นสีไทเทสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ท่อก็เป็นสีไทเทนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงท่อ เป็นยังไงบ้างคะสนั่นเร้าใจหรือเปล่า สวยๆเลย ส่วนไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็จะอยู่ด้านตรงนี้นะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในของตัวรถกันนะคะ ว่าจะสะอาดแค่ไหน ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ลูกค้า ภายในห้องนะคะ ก็สะอาดมาก สภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลยค่ะลูกค้า ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถตกแต่งของหน้ารถวางพระเครื่องได้นะคะ ลูกค้า เรามาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินมาให้นะคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องเล่นเสียงก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่เชื่อมต่อ AM FM Bluetooth USB AUX ได้นะคะ ลูกค้าเราก็สามารถกดได้เลย ถัดลงมาก็จะเป็น แอร์นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับความเย็นของพัดลมนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบสาย USB นะคะนี่ สาย USB แล้วก็ AUX ตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้1ช่องค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ6 สปีดค่ะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านซ้ายบนสุดนะคะ นี่ตามนี้เลย ส่วนเบรกมือก็เป็นแบบดึงนะคะ แล้วก็จะด้านข้างเบรกมือก็จะมีช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด2ช่องนะคะ ส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของมาให้แบบนี้นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรนะคะ ด้านบนนี้ค่ะก็เป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ แล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะคะ สว่างจ้ามากค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเข็มไมล์กันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ นี่เข็มไมล์นะคะ รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 22,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมๆไม่ได้กอนะคะ ไมล์เดิมๆจากศูนย์เลยแอดมินรับประกันนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มโหมดต่างๆ อยู่ด้านข้างพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดปุ่มด้านข้างพวงมาลัยได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสตรงหน้าจอนะคะ แล้วก็มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็จะแบบตกแต่งลวดลายเล็กน้อยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ สวยงามมาก นี่เบาะด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เบาะด้านหลังก็ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถดึงออกมาเป็นที่วางแก้วได้นะคะ ลูกค้านี่แบบนี้เลย ส่วนที่พักศีรษะนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดมาให้นะคะ นี่ เข็มขัดนิรภัยมาให้ทั้งหมด3สายนะคะ 1 2 3เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ว่าจะเป็นห้องเครื่องเดิมๆหรือเปล่า หรือว่าเคยซ่อมเคยพังเคยอะไรมาแล้ว นี่เลย สะอาดมากเครื่องเดิมๆนะคะ หน้าเดิมคานเดิมนะคะน็อตสีแต้มก็เป็นน็อตสีเดิมๆนะคะ มาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่นะคะ ใหม่เอี่ยมมาก สภาพรถมือสองก็ไม่แพ้มือหนึ่งนะคะ ลูกค้า นี่สวยๆแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนก็มีมาให้นะคะนี่ ส่วนของเหลวต่างๆนะคะ ก่อนนำส่งนะคะ ทางร้านเราก็ได้เช็คให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเสื่อมทางร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าก่อนส่งมอบทางร้านเราก็ได้เช็ค ให้ดีๆค่ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Isuzu All New Blue Power 4 ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ มีส่วนลดถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถมาดูน้องได้ที่สาขา 99 นะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ ลูกค้า นี่ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์มารับรถเอาไปขับได้เลย ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย